เดิมพันครั้งใหม่ หนึ่ง ล้านล้านเยนหลังม่าน
หลัง
Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าปิดฉากลงอนาคตของเกาะยูเมชิมะสถานที่จัดงานแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปเป็นมรดกหรือภาระให้คนในประเทศ
อนา ส จะเป็น
เดี๋ยวสรุปให้ฟังครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่างาน Expo สองพันยี่สิบห้าปัจจุบันปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปัจจุ
พร้อมความสำเร็จในแง่ตัวเลข
ที่มี
การตั้งเป้าผู้ชมไว้ถึง ยี่สิบแปด ล้านคนดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาได้โปรเจกต์การเริ่มต้นจัดงาน
ดึง ซึ่ง
Expo บนเกาะยูเมชิมะแห่งนี้นะครับเป็นเพียงเฟสหนึ่งของการลงทุนระยะยาวทำให้คนรู้จักเกาะแห่งนี้มากขึ้น
ที่ทำ
เพื่อปูทางสู่การเดิมพันครั้งใหม่ กับการเป็นสถานบันเทิงครบวงจรแห่งแรกของญี่ปุ่น
กับ
ซึ่งถูกพัฒนาโดย เอ็ม จี เอ็ม Resort และ Orix ที่ถือหุ้นเท่ากันที่
และ
สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นจะเป็น
นอก
partner ท้องถิ่นนะครับ โดยมีมูลค่าการลงทุนเริ่มต้นสูงถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านเยนเริ่มต้นก่อสร้างแล้วในเดือนเมษายน
เริ่ม
สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยเตรียมจะเปิดให้บริการในปี
มา
สองพันสามสิบ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยโรงแรม สาม แห่งรวมกว่า
รวม
สองพันห้าร้อย ห้องพักประชุมจัดแสดงโรงละครปิ้ง
ศูนย์ แหล่งช็อป
และสถานบันเทิงแห่งแรกของญี่ปุ่น คาดว่าจะสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจภูมิภาคคันไซได้มหาศาลเลยครับ
ในกิจ
ทั้งในช่วงก่อสร้างและช่วงเปิดดำเนินการจะคลายข้อสงสัยให้หลายคนได้แล้วนะครับว่างานแค่
อาจ จัด
หก เดือนทำไมถึงมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไว้แบบจัดเต็มขนาดนี้ ถ้าให้มองเกาะนี้ก็จะคล้ายกับเซนโตซาที่สิงคโปร์เลยว่าเป็นมรดกจากงาน
เรียกเลย
Expo ที่ส่งต่อให้กับโปรเจกต์ต่อไปได้ในระยะยาวแต่มันจะใช่มรดกจริงไหม
ว่า
เพราะคนญี่ปุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่คัดค้านว่าการมีสถานที่แบบนี้นะครับอาจจะเป็นภาระอนาคตจะมีปัญหาตามมาอีกมากมายมารอดูกันครับว่าประเทศแห่งการท่องเที่ยวสถานบันเทิงครบวงจรออกมาได้ดีขนาดไหนว่าโครงการที่โอซาก้าที่นี่จะสู้ประเทศอื่นได้ไหมครับ
ก็มอง อะ ก็ จะทำ ทุกคน